สวัสดีครับ ผมคิดว่าทุกคนนะครับคงจะได้รับข่าวน่าเศร้าของคุณเพชรโอสถานุเคราะห์ที่ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย หกสิบเก้า ปีนะครับในขณะที่ท่านหลับอยู่นะฮะแล้วก็ในข่าวเนี่ยมีบอกว่าท่านเป็นเบาหวาน แล้วก็มีเรื่องของธาตุเหล็กเกินในร่างกายนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเคสเนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่ามันเป็นมาอย่างไรบ้าง สาเหตุที่น่าจะทำให้เสียชีวิตคืออะไรนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของภาวะธาตุเหล็กเกินให้ฟังด้วยนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่ามีหลายคนสอบถามมาแต่ผมยังไม่มีโอกาสได้เอามาพูดสักทีวันนี้ก็จะพูดให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ กรณีของคุณเพชรเนี่ยที่เสียชีวิตในขณะหลับนะครับ อันแรกที่ทุกคนจะต้องคิดถึงเลยก็คือการเต้นผิดปกติของหัวใจ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเดี่ยวๆ หรือว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติร่วมด้วยนะ อันนี้เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่มาจากเบาหวานหรือภาวะธาตุเหล็กเกินในร่างกาย เพราะว่าทุกคนคงจะทราบดีนะครับว่าเบาหวานนั้นทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆ ได้นะครับ แล้วบังเอิญคุณเพชรก็เป็นโรคนี้อยู่ซะด้วย แต่ภาวะเหล็กเกินล่ะ ภาวะเหล็กเกินในร่างกายเนี่ยมันจะทำให้ธาตุเหล็กไปสะสมที่กล้ามเนื้อหัวใจนะครับทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติได้ แล้วก็ในบางคนเนี่ยจะทำให้เกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจขึ้นมาได้นะฮะอันนี้ก็จะสามารถนำไปสู่ภาวะที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตในขณะที่หลับอยู่ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้การที่มีการเต้นผิดปกติของหัวใจนั้นยังเจอได้ในคนที่มีโรคหยุดหายใจในขณะหลับครับ โรคนี้ผมเคยเน้นย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับว่ามันไม่ตลกเลยนะครับ จริงๆมันเป็นโรคอันตรายที่หลายๆคนเนี่ยก็มองข้ามไปด้วยคิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ตรวจเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเราเป็นหรือเราไม่เป็นนะฮะดังนั้นผมไม่แน่ใจว่ากรณีของคุณเพชรนั้นมีโรคหยุดหายใจในขณะหลับร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ อีกอย่างที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตในขณะหลับได้นะครับ ก็คือการตีบแตกหรือตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง คือทำให้เกิดโรคสโตรกนั่นเองนะครับ ถ้าบริเวณเนื้อสมองที่โดนโรคนี้เข้าไปเนี่ยมันเป็นบริเวณกว้างนะครับ คือเส้นเลือดตีบแล้วสมองตายไปบริเวณกว้าง หรือมีเลือดออกในสมองที่มันบริเวณกว้างๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เสียชีวิตได้ อีกอย่างที่มีความเกี่ยวข้องก็คือเส้นเลือดในท้องมันอาจจะปริแตกได้นะครับ เส้นเลือดตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า aortic aneurysm นะครับ ในท้องเราก็จะเรียกมันว่า abdominal aortic aneurysm ซึ่งถ้ามันแตกเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะฮะ สาเหตุที่ผมพูดถึงโรคสามโรคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมอง เส้นเลือดหัวใจ เส้นเลือดในช่องท้อง มันแตกหรือมันมีปัญหาในเวลาที่เราหลับเนี่ย เหตุผลมันเพราะว่า เวลาที่คนเรานอนเนี่ยนะครับในช่วงแรก หัวใจของเราจะเต้นช้าลงอุณหภูมิจะลดลงความดันเราจะลดลงแต่ช่วงครึ่งหลังของการที่เราจะตื่นขึ้นมานะตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าหกโมงเนี่ยจนถึงประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าช่วงนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะมีการเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มอุณหภูมิ เพิ่มความดันโลหิตนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้ร่างกายของเราเนี่ย ตื่นแล้วก็ มีกิจกรรมประจำวันได้นะครับถ้าความดันมันตกหัวใจเต้นช้าเราตื่นมาเราไปทำอะไรไม่ได้หรอกครับถูกไหมครับดังนั้นนี่คือปฏิกิริยาปกติของร่างกาย แต่ถ้าปฏิกิริยานั้นมันมากจนเกินไปหรือมันเกิดขึ้นในคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ก่อนนะครับหรือเราจะมีหลอดเลือดที่อื่นมีปัญหา นี่แหละครับที่มันจะเกิดเรื่องขึ้นมา ถ้าความดันมันสูงขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้หัวใจเต้นเร็วขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเรามีเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอแล้วหัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้นแน่นอนว่ามันก็จะต้องเกิดการขาดเลือดของกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจก็อาจจะตายหรืออาจจะเกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจก็ได้นะครับ ถ้าความดันสูงมาก เส้นเลือดสมองก็แตกได้นะครับถ้ามันไปเกิดที่เส้นเลือดที่อยู่ในช่องท้องของเรามันก็อาจจะปริแตกได้นะครับและในคนที่มีเบาหวานก็เสี่ยงต่อภาวะพวกนี้อยู่แล้วเช่นกันครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ อาการอย่างอื่นโรคอย่างอื่นที่ทำให้เป็นแบบนี้มีอะไรได้บ้างก็ยกตัวอย่างเช่นการรับประทานยาบางชนิดซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคุณเพชรเนี่ยทานยาตัวไหนอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งพวกนั้นอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับก็ต้องไปดูนะฮะหรือบางคนเนี่ยมีเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติจากเหตุผลอื่นๆก็ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้เช่นกันนะฮะ อีกอย่างหนึ่งซึ่ง เราต้องลองมาคิดดูว่า มันทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ฉับพลันก็คือการเกิดลิ่มเลือดที่ไปอุดตันที่เส้นเลือด ที่ไปปอดนะครับหรือที่เราเรียกภาษาทางการแพทย์ว่า pulmonary embolism นั่นเองนะครับแต่การที่เกิดลิ่มเลือดไปอุดตันในเส้นเลือดตรงนี้เนี่ย ส่วนมากแล้วนะครับมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ค่อยมีกิจกรรมระหว่างวันคือวันๆเนี่ยเอาแต่นั่งแต่นอนอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงอื่นเช่นการสูบบุหรี่การรับประทานยาคุมกำเนิดหรือการเดินทางนานๆนะครับรวมทั้งอาจจะมีในบางคนที่มีภาวะเลือดแข็งตัวในร่างกายมากกว่าปกติเช่นเป็นมะเร็งบางชนิดซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ากรณีของคุณเพชรนั้นเป็นหรือเปล่านะครับ หรือคนที่มีความผิดปกติของการแข็งเลือดของการแข็งตัวของเลือดที่มันแข็งมากกว่าปกติตั้งแต่เกิดนะครับแต่ว่ากรณีของคุณเพชรเนี่ยไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าอายุหกสิบเก้าปีแล้วมันเพิ่งเป็นเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันถ้ามันจะเป็นก็เป็นได้อย่างเดียวก็คือเรื่องของมะเร็งเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาวะที่มีลิ่มเลือดไปอุดตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงปอดจนกระทั่ง ร่างกายเนี่ยมัน ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ยากหน่อยในกรณีนี้นะครับ ดังนั้นในกรณีของคุณเพชรนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการเต้นผิดปกติของหัวใจเนี่ยมากที่สุดนะฮะอื่นๆที่เป็นไปได้คือเรื่องของเส้นเลือดสมองตีบแตกตันแล้วก็เส้นเลือดในช่องท้องนะฮะโดยปัจจัยเสี่ยงของคุณเพชรนั้นก็คือการที่มีโรคเบาหวานโรคธาตุเหล็กเกินและอาจจะมีโรคอื่นซ่อนอยู่เช่นการหยุดหายใจในขณะหลับนะฮะ ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องของโรค ธาตุเหล็กเกินในร่างกายเฮ้ยมันคืออะไรนะฮะธาตุเหล็กเกินในร่างกายเนี่ยมันเกินได้จากอะไรบ้างนะครับมันเกินได้จากการได้รับ ธาตุเหล็กมากจนเกินไปนะฮะเช่นในคนที่ต้องให้เลือดบ่อยๆนะเช่นคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียคนที่มีโรคเม็ดเลือดแดงแตกบ่อยๆคนที่มีโรคไขกระดูกฝ่อแบบนี้เป็นต้นที่ต้องเติมเลือดเข้าไปเรื่อยๆพวกนี้เนี่ยถ้าได้เลือดนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ถุงขึ้นไปแล้วเนี่ยอันนี้เริ่มมีภาวะธาตุเหล็กเกินในร่างกายนะครับ จริงๆคนเราเนี่ยกินอาหารทั่วๆไปเนี่ยมันจะดูดซึมธาตุเหล็กเข้าไปได้วันละประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเองนะแต่ไอ้เลือดถุงนึงเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับอาจจะถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อถุงนะครับซึ่งมันสูงมากๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เกิดธาตุเหล็กเกินในร่างกายได้นะแต่ถ้าเราได้รับเลือดถุงสองถุงอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับมันไม่เกินแน่นะฮะส่วนใหญ่จะเกินก็โน่น สิบห้าถึงยี่สิบ ถุงขึ้นไปนะครับ ต่อมามีอะไรที่ทำให้เหล็กมันเกินในร่างกายได้อีกอย่าง โรคตับครับ ทำไมล่ะทำไมต้องเป็นโรคตับด้วย มันเป็นเพราะว่าตับของเราเนี่ยมันเป็นที่เก็บธาตุเหล็กดังนั้นถ้ามันมีอะไรที่ทำให้ธาตุเหล็ก ในตับเนี่ยมันรั่วออกมาเช่นเซลล์ตับมันตายนะครับมันก็ต้องปล่อยธาตุเหล็กออกมานั่นก็ทำให้เกิดภาวะธาตุเหล็กเกินในร่างกายนะเช่นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆคนที่มีตับอักเสบนะครับไม่ว่าจะเป็นจากโรคภูมิต่อต้านตัวเองหรือจากสาเหตุจากไวรัสต่างๆก็ได้นะครับนี่ก็ทำให้มีการเกิดการเกินของธาตุเหล็กได้นะฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีโรคตับทุกคนเนี่ยจะเป็นภาวะธาตุเหล็กเกินนะครับดังนั้นต้องไปตรวจสอบในแต่ละคนด้วยนะฮะ อันที่สามที่อยากจะพูดถึงก็คือโรคทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งซึ่งเราเรียกมันว่า hereditary hemochromatosis นะครับ อ่า hereditary ก็คือเป็นจากกรรมพันธุ์ตรงนี้นะ hemochromatosis heme hemin หรือว่าเป็นพวกธาตุเหล็กที่อยู่กับตัวฮีมของเลือดนะครับ chromatosis ก็คือเป็นสีนะสีของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับ ภาวะนี้จะเป็นเรื่องของการเกิดธาตุเหล็กที่มันเกินเฮ้ยแล้วมันเกิดได้ยังไง อันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นจากพันธุกรรมละครับพันธุกรรมเนี่ยเราจะมียีนตัวหนึ่งชื่อว่า เอช เอฟ อี ยีนนะฮะ มันมีการกลายพันธุ์ได้นะครับหรือที่เราเรียกว่า mutation ในตำแหน่งที่เราเรียกว่า ซี ทู เอท ทู วาย กับ เอช หกสิบสาม ดี นะครับสองตัวนี้เป็นตัวที่กลายพันธุ์บ่อยที่สุดถ้ามันมีการกลายพันธุ์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายของเราเนี่ยจะดูดซึมธาตุเหล็กเข้าไปได้มากกว่าคนทั่วไป แทนที่จะดูดได้แค่ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมเนี่ยพวกนี้ก็จะมากกว่านั้น สองถึงสาม เท่าเลยนะครับทำให้ธาตุเหล็กมันสะสมในร่างกายเยอะ ทีนี้ธาตุเหล็กสะสมในร่างกายเยอะเฮ้ยมันไม่ดียังไงล่ะ มันไม่ดียังไงล่ะนะครับธาตุเหล็กสะสมในร่างกายเนี่ยมันก็จะไปตามอวัยวะต่างๆของเราแล้วครับไปที่ตับอ่ะตับอักเสบได้นะครับไปที่ตับอ่อนเกิดอะไรขึ้น ตับอ่อนสร้างอินซูลินไม่ได้เฮ้ยเป็นเบาหวานครับ เอ๊ะแล้วคุณเพชรเนี่ยเขาเป็นเบาหวานด้วย อาจจะแปลว่าเขามีโรคนี้อยู่แล้วทำให้เป็นเบาหวานก็ได้นะครับหรือจริงๆอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยก็ได้คุณเพชรอาจจะเป็นเบาหวานอย่างหนึ่งแล้วเป็นโรคธาตุเหล็กเกินอีกอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับผมไม่มีรายละเอียดตรงนี้ดังนั้นจะไม่สามารถลงไปวิเคราะห์ได้ว่าเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่ที่ว่ามันจะเกิดมาจากโรคนี้นะครับ ธาตุเหล็กเกินที่ต่อมไทรอยด์เกิดอะไรขึ้นไทรอยด์ทำงานต่ำเป็นภาวะไฮโปไทรอยด์ ถ้ามันไปเกาะตามต่อมใต้สมองต่อมใต้สมองสร้างฮอร์โมนไม่ได้ ก็ต่อมใต้สมองฮอร์โมนต่ำนะครับพวกนี้บางคนก็อาจจะมีเรื่องของ เรื่องเรื่องความต้องการทางเพศอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าอาจจะมีเป็นหมันอะไรเงี้ยจะมีความเกี่ยวข้องได้นะครับ ถ้ามันไปสะสมที่กล้ามเนื้อหัวใจล่ะเออนะครับ หัวใจก็สามารถทำงานผิดปกติได้มีการเต้นเต้นของหัวใจที่มันผิดปกติได้อาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีของคุณเพชรนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะฮะ มันยังมีความเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับอ่า คือในร่างกายของเราเนี่ยมันมีเซลล์ตัวหนึ่งชื่อว่า macrophage นะครับมันมีหน้าที่เก็บกินตัวประหลาดที่มันเข้ามาในร่างกายเรานี่แหละครับถ้ามันมีภาวะเหล็กเกินหรือมันมีเหล็กที่มีปัญหาพวกนี้ก็จะเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับแล้วคนที่เป็นโรค hemochromatosis ถ้ามีนักเรียนแพทย์หรือมีหมอมาฟังนะครับก็บอกไว้เลยว่าเวลาทำข้อสอบเนี่ยจะมีเชื้ออยู่ตัวหนึ่งซึ่งเราจะเป็นจะต้องรู้นะครับนั่นก็คือเชื้อ Yersinia pestis นะครับที่จะมีการติดเข้าไปในคนที่เป็น hemochromatosis ได้เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันชอบธาตุเหล็กครับ นะฮะถ้าโจทย์อะไรถามพวกนี้มาก็สงสัยภาวะนี้แล้ว Yersinia pestis เนี่ยเป็นหนึ่งในเชื้อซึ่ง เวลาที่มีไข้แล้วเนี่ยหัวใจจะเต้นช้านะครับอ่าเป็นหนึ่งในเชื้อเหล่านั้นนะครับคือมี temperature กับ heart rate dissociation กันนะครับคนทั่วไปเวลามีไข้ อัตราการเต้นของหัวใจจะต้องสูงขึ้นแต่ในโรค Yersinia pestis นั้นจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับมีไข้แต่หัวใจจะเต้นช้าลงนะฮะดังนั้นคนที่มีโรคนี้จะเสี่ยงแบบนี้นะครับ และทีนี้ถ้าสมมุติว่าธาตุเหล็กมันสูงมากๆจนกระทั่งตับมันเสียเนี่ยอาจจะกลายไปเป็นตับแข็งได้นะครับทีนี้พอตับแข็งอันนี้ก็จะมีอีกโรคหนึ่งที่จะติดเชื้อง่ายแล้วครับอันนี้ผมคิดว่าทุกคนรู้จักกันดีก็คือว่าถ้าเราไป โดนหอยที่ทะเลบาดหรือว่าไปกินหอยนางรมอะไรที่มันไม่สุกนะครับในคนพวกนี้ อาจจะเกิดการติดเชื้อแบบรุนแรงจากเชื้อ Vibrio vulnificus ได้นะครับโดยส่วนใหญ่ในโจทย์เนี่ยก็มันจะบอกว่าเอ๊ะมันมีแผลเป็นตุ่มที่มีเลือดอยู่ที่ขาอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็จะต้องสงสัยโรคโรคนี้นะครับดังนั้นคนที่มีธาตุเหล็กเกินก็จะเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมาได้ติดเชื้อง่ายด้วยนะครับ ทีนี้ ความผิดปกติทางพันธุกรรมอื่นมันก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันละกันนะครับถ้าเป็นหมอนี่เขาอาจจะต้องไปอ่านเพิ่มเช่นว่ามีความผิดปกติของ ferroportin hepcidin นะครับหรือว่าเอ่อ ceruloplasmin พวกนี้อาจจะทำให้เหล็กเกินในร่างกายได้นะครับ แล้วไอ้แบบนี้เราจะสงสัยได้ยังไงว่าเราเป็นธาตุเหล็กเกิน มันจะวินิจฉัยวิเคราะห์ได้อย่างไรนะครับ พวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเราซักประวัติไป เรารู้ว่าเขามีทาลัสซีเมีย มีภาวะที่ต้องให้เลือดบ่อยๆ อันนี้ก็ตอบได้เลยว่าน่าจะมีธาตุเหล็กเกินในได้ตรวจเลือดอย่างนั้นก็รู้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีภาวะพวกเนี้ยแล้วเราทำไง เราก็มีการตรวจคัดกรองนะครับ คือเราตรวจค่า complete blood count หรือ ซี บี ซี เราอาจจะเห็นภาวะ เอ๊ะทำไมเม็ดเลือดแดงมันเยอะจังนะครับ พวกนี้พอมันเยอะจัง ตัวต่อไปที่เราไปตรวจก็คือ เฟอริตินนะครับ เฟอริตินตัวนี้เนี่ยในคนที่มีโรคเหล็กเกินเนี่ยมันจะสูงนะครับ ถ้ามันสูงเนี่ยเรายังไม่ได้ฟันธงว่าจะเป็นภาวะเหล็กเกินนะครับ เราต้องไปหาสาเหตุอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าเฟอริตินนั้นมันจะเกิดสูงขึ้นในคนที่มีโรคอักเสบต่างๆในร่างกายได้ หรือคนที่กินเหล้าก็ทำให้มีค่าเฟอริตินสูงได้นะฮะ นั้นหมอเขาจะต้องไปวิเคราะห์ก่อนว่า เอ๊ะ มันไม่มีสาเหตุอื่นๆนะที่ทำให้เฟอริตินมันสูงนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจค่าหนึ่งเรียกว่า transferrin saturation ซึ่งถ้ามันเกินกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยน่าจะสงสัยว่า เฮ้ย เราต้องเป็นโรคนี้แน่ๆนะครับ อ่า เราน่าจะมีโรคพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ ก็พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ หมอก็อาจจะเป็นทำการตรวจอย่างอื่นต่อ เช่นการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ตับนะครับ เพื่อดูปริมาณธาตุเหล็กที่อยู่ในตับ หรือมีการตรวจสอบอย่างอื่นนะครับ คือตรวจ เอ่อ เรื่องของพวก เอ่อ การเต้นของหัวใจต่างๆ พวกนี้ หรือบางคนอาจจะต้องไปเจาะเอาเนื้อตับมาตรวจดูปริมาณธาตุเหล็กเลยก็ได้นะครับ ตรงนั้นมีความเกี่ยวข้อง อ๋อ แล้วผมลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่ง คืออาการของคนที่มีธาตุเหล็กเกินนั้น บางทีมันไปที่ข้อเนี่ยทำให้มีการปวดข้อได้ หรือมันไปที่ผิวหนังเนี่ยทำให้ผิวคล้ำๆได้นะฮะ แล้วพวกนี้นะครับ บางคนเนี่ยธาตุเหล็กเกินในร่างกายสูงมาก จนกระทั่งถ้าต้องไปเดินผ่านไอ้เครื่องที่ตรวจเหล็กตรงสนามบินหรือตรงศาลอะไรเงี้ย บางทีเครื่องมันร้องเลยนะครับ อ่า มัน มันดังขนาดนั้นเลยนะ มันร้อง ทั้งที่เราไม่ได้พกอาวุธ ไม่ได้พก เอ่อ โลหะอะไรแต่อย่างใด แค่ตัวเราเนี่ยนะ มีธาตุเหล็กเกินมันก็ร้องแล้วนะครับ อ่า อันนี้เราก็เคยเจอมานะฮะ เป็นเรื่องที่เวลาคนไข้มาหาแล้วผมต้องเขียนใบ ผมจำได้ว่าสมัยก่อนต้องเขียนใบว่าคนนี้เป็นโรคนี้ มันก็จะเกินอยู่แล้วนะ เราให้ไปตรวจวิธีอื่นแทนนะครับ ไปตรวจไอ้สแกนเนอร์ที่เป็น สาม ดี แทนนะครับ อันนั้นจะบอกได้มากกว่านะครับ อ่า แล้ว เออ อาการโรคนี้เนี่ยมันแสดงตอนไหนยังไงเมื่อไหร่ แล้วเราทำยังไงดี ถ้าเราเป็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ hemochromatosis หรือภาวะเหล็กเกิน ซึ่งเกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมเนี่ย ในผู้ชายเนี่ยอายุประมาณสัก สี่สิบ ปีจะเริ่มมีอาการพวกนี้นะครับ เช่นมีเบาหวาน มีไทรอยด์มีปัญหานะครับ ผิวมันคล้ำขึ้นนะครับ มีปวดข้อนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สงสัยอะไร อ่ะ ปวดข้อ เอ้ย อายุเยอะก็ปวดข้อได้ มันธรรมดา ถูกไหมครับ ผิวคล้ำ เออ แดดเมืองไทยมันร้อน เราก็ผิวคล้ำก็ไม่แปลกอะไรนะครับ หรือถ้าเป็นเบาหวาน อ่ะ คนก็เป็นเบาหวานกันเยอะแยะ ไม่น่าจะคิดถึงโรคนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เสียโอกาสในการรักษาตั้งแต่ต้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญนะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเจออาจจะเจออายุ มากกว่านั้นนิดหน่อยสักห้าสิบเนี่ยอาจจะเริ่มเจอได้นะครับ ทีนี้พอเราวินิจฉัยว่าเป็นโรคธาตุเหล็กเกินแล้วแล้วยังไงต่อ ประการแรกทุกคนก็คงจะถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะต้องทานอาหารยังไงอาหารที่มีธาตุเหล็กเกินได้เปล่านะ ทานได้ครับไม่มีปัญหานะครับอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่ว่าจะเป็นตับเป็นเนื้อแดงเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถทานได้ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคนี้ก็ตามแต่สิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดก็คือการไปเอายาบำรุงเลือดที่มีธาตุเหล็กอยู่ในนั้นมารับประทานเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ธาตุเหล็กเกินในร่างกายนะครับดังนั้นก็ต้องเลี่ยงนะฮะ นอกเหนือจากนี้คือหมอก็จะมีวิธีในการรักษาคือการเจาะเลือดถ่ายเลือดออกมานะครับเหมือนบริจาคเลือดนี่แหละครับ ทำทุกๆอาทิตย์จนกระทั่งเรามีระดับเฟอริตินพวกนี้เป็นปกตินะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเจาะเลือดแล้วก็ถ่ายเลือดเป็นช่วงๆนะครับ หลายคนคงจะมีคำถามถ้าเราเป็นโรคนี้แล้วเราบริจาคเลือดดีไหมเพราะว่าไหนๆเราก็ต้องเอาเลือดมาออกแล้วนะครับคำตอบก็คือในทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นหลักฐานทางวิชาการและทุกๆอย่างเนี่ยคนเหล่านี้สามารถที่จะบริจาคเลือดได้ครับ บริจาคเลือดได้เพราะมันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมไม่ถ่ายทอดกันทางเลือดนะครับมันไม่ใช่เป็นโรคมะเร็งไม่ได้ทำให้เสี่ยงต่อมะเร็งไม่ได้ทำให้เกิดการอะไรสักอย่างต่อคนที่รับเลือดของเราไปนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็จะมี โรงพยาบาลหรือสถานรับเลือดบางที่เนี่ยที่เขาไม่ยอมรับเลือดของคนพวกนี้นะครับอันนั้นก็เราก็ว่าเขาไม่ได้นะครับแต่ที่โรงพยาบาลผมสามารถที่จะรับได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาโดยทั่วไปคือรับได้นะครับบริจาคเลือดได้นะ แล้ววิธีนี้คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรักษา แต่มันก็จะมีคนบางคนที่ทำวิธีนี้ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่มีโลหิตจางแล้วธาตุเหล็กของเขาเนี่ยเกินเพราะว่าต้องได้รับเลือดเป็นประจำเช่นคนไข้ที่มีโรคทาลัสซีเมียโรคไขกระดูกฝ่อโรคเม็ดเลือดแดงแตกบ่อยๆพวกนี้นะครับพวกนั้นเนี่ยคือก็จะต้องใช้ยาขับธาตุเหล็กหรือการทำ iron chelation นะครับเช่นใช้ยา desferoxamine พวกนี้เป็นต้นนะครับเหล่านั้นก็คือเป็นการรักษาอีกแบบหนึ่งแต่โดยทั่วไปเราจะไม่ไม่ใช้ยาขับธาตุเหล็กกับคนที่สามารถที่จะดูดเลือดออกไปได้นะครับเพราะว่ามันยาขับธาตุเหล็กมันก็มีปัญหาอย่างอื่นของมันนะครับเหมือนกันมีผลข้างเคียงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เลยถือฤกษ์นี้เป็น ช่วงที่ผมอยากจะอธิบายเรื่องภาวะธาตุเหล็กเกินให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อโรคอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ผลเสียของมันคืออะไรนะครับพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกันดังนั้นในกรณีของคุณเพชรโอสถานุเคราะห์นี้ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้มีปัญหานะครับคือน่าจะเป็นการเต้นผิดปกติของหัวใจมากที่สุดนะครับโดยปัจจัยเสี่ยงที่มีอยู่น่ะคือเรื่องของเบาหวานนะครับแล้วก็เรื่องของธาตุเหล็กเกินผมไม่แน่ใจว่าเกินมากน้อยแค่ไหนถ้าเกินมากๆเนี่ยนะครับก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับที่ทำให้หัวใจเต้นผิดปกตินะครับและก็ต้องอย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ย โรคเบาหวานเนี่ยนะครับมันก็ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองแล้วก็ หลอดเลือดในช่องท้องพวกนี้ได้นะครับพวกนั้นก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคุณเพชรมีหรือเปล่านะครับก็คือเรื่องของการหยุดหายใจในขณะหลับเพราะว่าพวกนี้ถ้ามีอาการนะครับเช่นนอนกรนนะฮะอ่อนเพลียระหว่างวันตื่นมาแล้วก็ปวดหัวนะครับไม่สดชื่นนะครับ ตอนกลางวันรู้สึกไม่มีสมาธิเลยนะครับปัสสาวะบ่อยกลางคืนอ่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่เคยตรวจก็ควรที่จะต้องไปตรวจเพราะว่าถ้ามันเป็นปุ๊บเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆมันก็จะไม่เกิดภาวะพวกนี้ขึ้นมานะครับหัวใจก็จะไม่มีการเต้นผิดปกติที่มันเกี่ยวข้องกับการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับดังนั้นคนไหนที่สงสัยแนะนำว่าไปตรวจดีกว่าครับถ้าไม่ตรวจก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นนะฮะ โอเควันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเพชรแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับคุณเพชรอยู่นะครับ ผู้ร่วมงานนะครับแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีความรู้ทางด้านนี้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ